สวัสดีจ้า ย่ายูร นึ่งมัน เฮ็ดหวานกินก่อนพี่น้อง ติล่ะ เฮ็ดฝ่ายเดียว ยังเฮ็ด มันหูช้าง แล้วมันนึ่งแล้ว นึ่งมัน มันข้าวก่ำ มันหัวเสือนี่แหละจ้ะ แต่ว่ามันเป็นหัวใหญ่คือหัวช้าง หูช้าง ย่ายูรเลยเอิ้นมันหัวช้าง หูช้าง มันยังนึ่ง มันได้สุกดอก นึ่งมันกิน นึ่งแล้วก็สิเฮ็ดกะทิแล้วจ้ะ เฮ็ดกะทิ เฮ็ดของหวานกิน ล้างถ้วยแล้วเรียบร้อย ใช้ฟืนก็บ่ทนตะขัด <laughs> ขัดหน้า กระทะบ่ได้ขัด ขัดแต่ข้างใน ม้วนหม้อขัดไว้แล้วพี่น้อง ขัดออกส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะ มันใช้ฟืนประจำ เอา ตาก็ย่างกวาดใบไผ่อยู่เบิดมื้ออยู่นี่ล่ะ ตา ปู่ <laughs> สัก กวาดแต่ใบไผ่อยู่เบิดมื้อล่ะ มันก็ปลิวอยู่เบิดมื้อ ลมอยู่เบิดมื้อนะพี่น้อง เฮ็ดนี่ เกาะแหนงมาไว้ นี่ โอ้ย ปู่สักเกาะแหนงมาไว้นี่ แหนงหน่อไม้เอาต้มแล้วจ้ะพี่น้อง แหนงใหญ่เอาไว้ใต้ เอามาต้มจืด แหนงใหญ่ๆ ต้มไว้กินกับป่นกับแจ่ว ต้มไปฝากยาย กินกับป่นกับแจ่วก่อนมื้ออื่น ปิดไว้ก่อน บ่ทันเอาน้ำมาใส่จ้ะพี่น้อง นึ่งมันสุกก่อน โอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปไสดอก เอ้ย ไป ว่าสิไปหาเบิ่งผักขี้เหล็กอยู่พุ้น ทางฟากเถียงพุ้นละ ฟากเถียงหลานชายพุ้นละ บ่ทันไปอยู่พี่น้อง ชายเฮ็ดนึ่งมันอยู่ หวานมันนึ่งมันแล้วก็ต้มตะกบอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แม่สาวนี่บ่ทันได้ลูกจักรุ่นเลยพี่น้อง แต่ว่าสาวใหญ่อวบ ตัวใหญ่แฮง เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ปีหน้า คัดเอาแต่แม่ใหญ่ๆอ้วนๆคักเลย พาพี่น้องเบิ่งกบอยู่นี่แหละ <laughs> มื้อใดก็ได้ เบิ่งแต่กบอยู่นี่แหละ บ่อนี่ก็รวมมิตรบ่อนี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์น้อย รุ่นใหม่ รุ่นน้อง ม่วนนี่ มีฮอดปลาพู้นล่ะพี่น้อง อื่นก็สิเก็บเอาบักหุ่งไปฝากยายนำ ให้ยายตำ บักหุ่งน้อย พอได้ตำกิน เถียงสวนน้องไผ่ก็ อุ้ย ต้นบักหุ่งอยู่ข้างในพุ้น อันนี้ก็พ่อพันธุ์กบ พาชมแต่พ่อพันธุ์กบ แม่พันธุ์กบอยู่นี่แหละ บ่ได้ไปไสมาไสดอกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ชมกบนี่ก็ฝากกดติดตามให้ย่ายูนนำเด้อพี่น้องเอ้ย ย่ายูนจักสิถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อหนึ่ง เฮ็ดไปตามประสาจั่งซั้นล่ะ ถ่ายแต่ห่างเทื่อก็ได้ฮอดนิ้วมือเจ้าของ <laughs> กำลังขึ้นหอมๆอยู่พี่น้อง จักหน่อยก็ซิกปิ้น มันข้าวก่ำ มันมือเสือ เพิ่นพาเอิ้นทุกหลายชื่ออยู่ แต่ว่าย่ายูนเอิ้นมันหัวช้าง หูช้าง ปาดไปเฮ็ดแล้วล่ะ นึ่งเต็มหวดแล้ว ใส่ฟืน เที่ยวจูฟืน จูไฟ จูฟืนอยู่นี่ล่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ